สวัสดีค่ะ สวัสดีช่องยายซ่านะจ๊ะ มื้อนี้เฮาจะเฮ็ดอาหารแลง แต่ว่ายังบ่ทันค่ำ แต่ว่าเฮาเฮ็ดไว้ ลูกค้าก็ว่างแล้ว เพราะว่ามันค่ำแล้ว จะปิดร้านแล้วนะคะ 5 โมงเย็นแล้ว สิไปหมกไข่มดแดง เดี๋ยวเฮาไปสวนเฮา เฮาไปเก็บต้นหอม ผักอีตู่ต่างๆ ของเฮา ชมสวนก่อน จั่งห่อ จั่งสิจะหมก ยายซ่าจะหมกไข่มดแดง ใส่ไข่ เอาไว้ไปกินแซ่บๆ กัน อันนี้ดอกไม้พืชผักสวนครัวก็มีนะคะ อันนี้ก็ชีหอมสวยมาก ชีฝรั่ง ผักแพวนะคะ ผักแพวกินกับก๋วยเตี๋ยว ผักบัว ต้นมะฮุ่ง อากาศยามแลง ลมวอยๆ พริกนะคะ พริก เก็บบักพริกอ่อนไปใส่ไข่มดแดง โอ้ ต้นนี้เริ่มจะเบิดละ ผักโหระพาใช้ไม่ทันเลย เกิดดอกแล้ว ใส่บ่ทัน ใส่บ่ทัน มะเขือของเราก็กินไม่ทันนะคะ มันเบื่อแล้ว พู้นนะ หมากดกๆ อันนี้ก็ถนนใหญ่นะคะ ร้านติดถนนใหญ่ ทางนี้ไปอำเภอคำม่วง ทางนี้เข้าไปในเมืองอำเภอวังสามหมอนะจ๊ะ เดี๋ยวเราไปตัดใบตองเพื่อจะไปหมกไข่มดแดงก่อน เก็บผักอีตู่ด้วยนะจ๊ะ ผักแมงลัก ไปใส่ อันนี้เขาปลูกอยู่ข้างนั้นมันปลิว ปลิวมาแล้วเกิดเอง มาเรียบร้อยนะจ๊ะ ผักอีตู่ ใบตอง ต้นหอม พริกสด เดี๋ยวเรานำไปล้างซะก่อน เช็ดใบตอง นำใบตองมาลนไฟก่อนนะจ๊ะ เพราะว่ามันค่ำแล้วไม่มีแดดตาก คันเฮาห่อไปมันก็ใบตองจะแตก ก็เลยต้องลนไฟก่อน ให้มันยุบ ให้มันอ่อนๆ พร้อมแล้วเราก็ลงมือนะคะ ไข่มดแดงค่ะ ไข่มดแดง โอ้โห ใหม่ๆ สดๆ นะคะ แม่ยังไต่ยวมๆ อยู่ เรานำไปล้างน้ำมานะจ๊ะ สะอาดมาก ล้าง 10 น้ำ แล้วได้บ่สะอาดเราก็เก็บอีกรอบนึง เราทำกินเองเราต้องสะอาดที่สุดนะคะ เพราะว่าท้องของเรา อันนี้สะอาดแล้วล่ะ เพราะยายซ่าล้างประมาณจัก 10 น้ำ ใส่ไข่นะจ๊ะ ใส่ตามใจชอบ ยายซ่าสิใส่จักประมาณสี่หน่วย จะได้กินสักสองเวลานะจ๊ะ ตำหมากพริกใส่ โอ้ย มดแดงกัด เราจะทำแบบลาวๆ เด้อ ใส่ปลาแดก นิดหน่อย น้ำปลานิดหน่อย เราจะทำแบบไม่เข้มข้น จืดนิดๆ เพราะยายซ่าไม่กินเค็มนะคะ ยายซ่ากินจืดค่ะ ใส่เกลือนิดหน่อย ชูรสผงนัวด้วย ตีให้เข้ากัน หมกไข่มดแดงนะจ๊ะ หมกไข่มดแดง เฮาก็ซิมเบิ่งนำก็ได้ เอาลิ้นแตะๆ เบิ่งว่ามันนัวแล้วบ่ โอ้โห มันเป็นอะไรที่อาหารชั้นสูงเลยนะคะ อาหารชั้นสูง เพิ่มผักบัวลงไปนะคะ ผักบัว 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 ผักบัวก็ปลูกเองนะคะ มีแต่แนวปลูกเอง หอม พอแล้วค่ะ จะทำการห่อนะคะ ห่อนะคะ ห่อใบตอง ต้องหาแนวมาฮอง กะซั้นมันก็จะหล่น ผักอีตู่ ล้างน้ำให้สะอาดก่อน ผักอีตู่ฮองดาก ตะไคร้นะคะ ตะไคร้ แล้วก็พริกสดใส่ลงไป สองหน่วย แล้วก็ตักเครื่องใส่เลย ผู้ใดมักรสชาติหยังก็ชิมเอานะคะ ชิมเอา เอาลิ้นแตะๆ เบิ่งก็ได้ละ หมกนะคะ หมก ทำตามได้นะจ๊ะ รับรองแซ่บ อาหารชั้นสูงเลย อยู่เทิงปลายไม้พุ้น เราก็ลอง เอาใบตองมาฮองดากมัน <laughs> มันจั่งเหน็บง่าย เสร็จไปแล้วหนึ่งนะคะ เอาไปตั้งไฟหรือว่านึ่งเอาก็ได้ ถ้าอยากแซ่บแฮงก็ตั้งถ่านนะคะ จะแซ่บมาก หมกที่สองเด้อ โอ้ย ใบตองพอบ่เนาะ คือส่งได้หลายแท้ ผักอีตู่ฮองดัก ตะไคร้สามแว่น พริกสดสองหน่วย แล้วก็ตักไข่ใส่ โอ้ มีแต่ห่อใหญ่ๆ ทั้งนั้นเลย ตัวนี้ห่อใหญ่ เพราะว่าใบตองมันใหญ่ อย่าล้นนะคะ อย่าล้นนะคะ เวลาไปนึ่งมันก็สิแข็งเข้า เพราะว่ามันมีไข่ เดี๋ยวนี้มันเป็นน้ำอยู่ เอาใบตองรองก่อน ไม้จิ้มฟัน เหน็บ หมกนี้หมกใหญ่ๆ หมกที่สามนะคะ ได้สี่หมกนะจ๊ะ เราจะนำไปนึ่งนะคะ แต่ว่าเฮาขี้คร้านดังไฟ ถ้าจะให้แซ่บอีหลีก็ต้องตั้งถ่านนะคะ ไฟอ่อนๆ แต่ว่ามื้อนี้เฮาบ่ทันมีถ่านอยู่ นึ่งแล้วนะจ๊ะ อายห่วยๆ เลย
อย่าเล่นเด้อ เออเด้อ บ่ตีเด้
ไม่หมดนะจ๊ะ ข้าวเบิด แต่ว่าอันนี้เฮาบ่เบิด เหลืออยู่หน่อยหนึ่ง บักพริกหลอก็กินบ่ได้ บักพริกมันหน่วยใหญ่บ่กล้ากิน เผ็ด เหลือนิดนึง เดี๋ยวเราจะแพ็คของส่งก่อนนะคะ กินข้าวอิ่มแล้วก็แพ็คของส่งนะจ๊ะ วันนี้มีปลาแดก ส่งสามที่นะคะ สามที่ มีปลาแดก 4 กิโล อันหนึ่งส่งเชียงราย 2 กิโล แล้วก็อันหนึ่งมันหยังบุนี่ จำบ่ได้ ต้องไปเบิ่งที่อยู่ก่อน แล้วก็มีหนังเค็มนะคะ หนังเฮาก็ยังขายคือเก่าเด้อ ก็ขายก็สั่งมาได้นะจ๊ะ อันนี้เผาแล้ว อันนี้จี่แล้ว ถ้าเป็นหนังสดก็ มัดละ 100 มี 10 เส้นนะคะ แต่ว่าถ้าเป็นหนังจี่ เฮาก็จะบวกค่าจี่ 50 บาท เป็น 150 บาท หก เจ็ด แปด เก้า 10 เส้นนะคะ 10 เส้นต่อแพ็คหนึ่ง มันจะ 10 เส้นนะคะ สั่งได้เด้อ สั่งได้ เดี๋ยวยายซ่าเอาเบอร์ถิ่มไว้ให้ ทักไลน์เข้ามา ทักไลน์เข้ามาได้ เปิดไฟบ่ล่ะนี่ โอ้ย แพ็คของบ่เปิดไฟ หลังจากที่เอาไปแล้วมันเกิดความชื้นมันก็อาจจะนิ่มนิดนึง แล้วก็ผู้ใดที่จะกินก็เอาไปเวฟก่อนนะคะ เวฟก่อน 5 นาที อันนี้คือสะดวกกินนะคะ สะดวกกินต้องเวฟก่อน หก เจ็ด แปด เก้า 10 เส้น 150 บาท โอ้ ซีลบ่ติด เดี๋ยวซีลใหม่นะคะ ถ้าผู้ใดจะเอาไปใส่แกงผักขี้เหล็กเนี่ย แนะนำว่าให้แช่น้ำก่อน 1 คืนนะคะ หรือว่าบ่อยากแช่ก็ต้มใส่กันกับผักขี้เหล็กโลดก็ได้ แต่ว่าถ้าแช่น้ำ 1 คืนเนี่ย มันก็ประหยัดไฟ แล้วก็มันก็จะไข่แห้ง มันจะเส้นใหญ่ มันจะนิ่ม เรียบร้อยนะคะ สองถุง ส่งเจ้านี้ เดี๋ยวเราไปหายปลาแดกต่อ แล้วเราก็จะกรอกปลาแดกนะจ๊ะ ยังบ่หลายนะคะ ยังบ่หลายนะคะ ถ้าผู้ใดจะสั่ง อันนี้คือปลาร้า 2 ปีแล้วเด้อ ปลาแดก 2 ปีแล้ว หายห่วง กินได้แบบสบาย ตายไปแล้วสิลูก โอ้โห ตัวนี้ก็เป็นตาแซ่บใช่ปะ น่ากินมากๆ แบบหายห่วงเลยเด้อ เพราะว่าปลาร้า 2 ปีแล้วค่ะ ปลาแดกยายซ่า บ่หายห่วง บ่แม่นโลหนึ่งเด้ โลกว่า ชั่งแต่ละอัน แต่ละเจ้านะ โลกว่านะคะ โลกว่า ตาชั่งเรามาตรฐานมาก มาตรฐานบ่พอ แถมอีกต่างหาก ถ้วยบ่เห็นมื้อนี้ รับรองว่าสวยมาก กลิ่นบ่แฮงนะคะ ไหนี่กลิ่นบ่แฮง บ่โหน่ง บ่โหน่งแฮง กินเบาๆ บ่แม่นชนิดโหน่งมากนะคะ โลนิดๆ นะคะ โลนิดๆ ได้กลิ่นหอม <coughs> หอมๆ กับหิวเลยเนาะ ร้อยนะจ๊ะ อันนี้ส่งสองที่ ปลาร้า แล้วก็อันนี้เราก็จะติดสติกเกอร์ของเราใส่ โลโก้ของเราใส่ ยายซ่านะคะ อยู่ในนี้มีเบอร์โทรนะคะ แต่ว่าเบอร์หนึ่งใส่บ่ได้ ยายซ่าโละถิ่มแล้ว มันจะเหลืออยู่หนึ่งเบอร์นะคะ หนึ่งเบอร์ที่ใช้ได้ เดี๋ยวยายซ่าเฮ็ดโลโก้มาแบบใหม่ก่อนจั่งสิเปลี่ยนเบอร์ 83378584 นะ ใช้ตลอดนะคะ แต่ว่าเบอร์ข้างหน้าเนี่ย โละไปแล้ว ถ้าจะโทรก็โทรเบอร์ 84 ลงท้ายนะคะ ใส่ปลาแดกไปแล้ว 2 โลนะคะ ใส่หนังเค็มลงไป ส่งของเสร็จจะมาล้างรถนะจ๊ะ มีแต่ขี้กับขี้ บ่ล้างจักเทื่อ มันเบิดแฮงกันนี่ โอ้ย ใหม่ขึ้นมาจักหน่อย แต่ว่าบ่ทันแล้ว ต่อด้วยมอไซค์ วันนี้เราว่าง ว่างจัด
<laughs>
นอนสิคะ มันดึกแล้วค่ะ เอาบ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ ก่อนจบคลิปเร็วๆ วิลล่านอนแล้ว นอนพร้อมของเล่นนะคะ
บ๊ายบาย
เอาบ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะด้วย โอ้ย หันหน้ามาเนี่ย เอาบ๊ายบายก่อน บ๊ายบาย
บ๊ายบาย จ้า
อ่ะ สวัสดีค่ะก่อน โอ้
เอาละ เอาละ เอานอน
ฝากติดตามด้วยนะคะ เอาบอกหน่อยว่าฝากกดติดตามด้วยนะคะ
เอาดู
เอาพูดไปเร็วๆ
เร็ว
ฝากกดติดตามด้วยนะคะ <laughs> เร็วๆ โอ้ย เอาบ๊ายบายเลย งั้นก็บ๊ายบายเร็วๆ
มา มา
บ๊ายบาย บ๊ายบาย นอนแล้ว